อ่ะคราวนี้ที่ลูกค้า เอ่อลูกค้าที่ตั้งใจ ที่ จะ มาลองคอยนะครับตั้งใจมาลองคอย ผมก็เลยก็บอกว่ามีเอามาลองได้คอยทั้งลูกผมก็มีคอย <coughs> แยกผมก็มีลองนะครับผมลองให้ลูกค้าได้หมด ผมไม่ได้ลองผมแค่ผมก็นึกแล้วว่าอาการที่เครื่องสะดุด รถไม่มีแรงมันก็มีไม่กี่อาการครับ ก็ผมก็มาครั้งแรกผมก็วัดกำลังอัดเลยนะครับให้ลูกค้าดู วัดกำลังอัดดูหัวเทียนถอดหัวเทียนออกมาหมดนะครับวัดกำลังอัด วัดกำลังอัดก็มีสูบสองสูบสามนะครับกำลังอัดไม่มีสูบหนึ่งกับสูบสี่กำลังอัดมีนะครับ <coughs> อันนี้กำลังอัดของผมวัดได้แค่ หนึ่งร้อยนะครับอีกสูบหนึ่งสูบหนึ่งวัดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณนะครับ สูบหนึ่งกับสูบสี่นะครับสูบสองกับสูบสามกำลังอัดได้แค่หนึ่งร้อยนะครับ <coughs> ผมก็บอกลูกค้าว่าเปิดฝาสูบอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ลองคอยให้นะครับผมบอกลูกค้าได้เลยนะครับว่า กำลังอัดมันรั่วแน่นอนกำลังอัดเวลาสตาร์ทก็แปลกๆนะครับยัดไอ้ยัดไอ้ตัวกำลังอัดดูแล้วมันเสียงมันจะแลบออกมาอีกฝั่งนึงนะครับก็ดูเอานะครับ ประเก็นแลบ นะครับประเก็นไม่แลบหรอกครับประเก็นขาดเลยนะครับเนี่ยประเก็นขาดเลยนะครับ เนี่ยประเก็นขาดนะครับประเก็นขาด นะครับ สูบหนึ่งสองสามนะครับสองกับสามแลบหากันนะครับ ก็ผมก็วัดกำลังอัดให้ลูกค้าดูแล้วนะครับว่ากำลังอัดตรงนี้ไม่มีลูกค้าก็ ตัดสินใจทิ้งรถไว้ก็ลูกค้าก็ดูเอาไว้นะครับ ดูเอาไว้ผมได้ เปิดฝาสูบออกมาให้ดูแล้วนะครับเปิดออกฝาสูบมาให้ดูแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะครับถ้ามันติดขัดอะไรก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับติดขัดอะไรเดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะครับต้องมี สองถึงสาม วันเพราะผมไม่ค่อยมีเวลามีเวลาแค่ช่วงเย็นนะครับ ช่วงจันทร์ถึงเสาร์ผมก็ทำงานมีงานประจำมีงานที่อู่นะครับ งานนี้เป็นเป็นงานรับจ็อบนะครับรับจ็อบของผมก็ประสบการณ์ อย่างที่ผมบอกนะครับทำมิซู ก็ทำมิซูส่วนใหญ่ก็ทำมิซูโดยตรงนะครับ นี่ก็ดูกันเอานะครับ ประเก็นมันขาดนะครับประเก็นขาดประเก็นข้ามนะครับเขาเรียกว่าประเก็นข้าม เอ่อประเก็นขาดประเก็นกำลังอัดมาหากันนะครับ นี่ก็วิเคราะห์ง่ายๆนะครับวัดกำลังอัดดูนะครับ ก็ คลิปวิดีโอ ที่ผมวัดกำลังอัดก็ค่อยไปดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับ ก็ลูกค้ามาทิ้งรถไว้เดี๋ยวผมรีบทำให้นะครับ ก็ฝาสูบก็อยู่นี่เลยนะครับทำอยู่ที่บ้านไม่ต้องกลัวนะครับผมทำอยู่ที่บ้าน ฝาสูบก็ไม่น่าจะมีอะไรแค่เปลี่ยนประเก็นฝาสูบก็น่าจะจบนะครับ เปลี่ยนประเก็นฝาสูบก็น่าจะจบลูกค้าก็ดูกันเอานะครับ ก็ดูกันไว้ รถไม่มีแรงวิ่ง ลูกค้าบอกว่าเมื่อก่อนนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเดี๋ยวนี้ทำไมมันเป็นนู่นเป็นนี่ ก็มันก็อยู่ที่อายุของรถ นะครับอยู่ที่อายุของรถแล้วก็คันนี้ก็รถติดแก๊ส ด้วยนะครับรถติดแก๊สระบบดูด ก็อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคืออะไรคือ ประเก็นข้ามหากันกำลังอัดมันหายนะครับประการกำลังอัดแรดหากัน เดี๋ยวไอ้รอบเดินเบาเดี๋ยวผมแก้ไขให้คันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งมาตัวนึงแล้วครับ ยังไงก็ไม่ smooth แน่นอนครับ ยังไงก็ไม่ smooth เดี๋ยวเจอระบบของผมไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับ smooth แน่นอน <coughs> เดี๋ยวแก้ไขทำระบบเดินเบาให้ด้วยนะครับ ก็ทำอาการ เปลี่ยนประเก็นฝาสูบก่อนอย่างอื่นรายละเอียดถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแจ้งบอกอีกทีนะครับ หรืออะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ถ้าทำได้ผมก็จะทำให้ไปก่อนนะครับราคามันไม่แพง มันไม่แพงอะไรมากหรอกครับ เกณฑ์ฝาสูบก็เปิดฝาสูบก็อยู่สตาร์ทอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับลูกค้ามาทำก็มานะครับไม่มาทำก็ ก็ดูกันเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ สี่พันห้าร้อย ก็บวกลบอย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับน้ำมันเครื่อง อาจจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ท่อน้ำต่างๆ ที่มันชำรุดนะครับก็บวกเพิ่มไปเนี่ย เห็นไหมมันกรอบหมดแล้ว เนี่ยท่อน้ำเนี่ย มันเอาไม่ออกนะครับใช้ครีมบิดจนจนนี่เลยเพราะว่ามันก็หมดอายุแล้วนะครับมันก็จะมีบวกไอ้พวกท่อนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตามอายุของรถเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็ไอ้ท่อน้ำเนี่ยดูดิ มันผุหมดแล้วอะเนี่ย มันผุหมดแล้วก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน มันก็ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยครับ ท่อน้ำนี่ผมก็เช็คให้ดูครับ <coughs> ตานงตาน้ำเดี๋ยวผมดูให้ครับอย่างเงี้ยน้ำมันซึมเนี่ยเห็นไหม น้ำมันซึมจานจ่ายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนซีลซีลก็ตัวไม่กี่บาทก็ค่าแรง ก็ไปนะครับถ้าลูกค้าเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับไหนๆลูกค้าก็มาทำทีเดียวก็ทำให้มันจบไปเลยนะครับ เนี่ย ซีลจานจ่ายเนี่ยชอบ แข็งตัวนะครับเกือบทุกคันเลยนะครับก็รื้อจานจ่ายออกมาให้หมดนะครับ รื้อจานจ่ายเนี่ยซีลเนี่ยเยิ้มเลย ซีลจานจ่ายก็รั่วก็ซึมนะครับ <coughs> วาล์วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อาการเบื้องต้นก็เปลี่ยนประเก็นฝาสูบก็เช็คอย่างอื่นให้ไปนะครับ เช็คอย่างอื่นเช็คท่อน้ำเช็คอะไรต่างๆนะครับ หลายๆจุดตานงตาน้ำนะครับท่อน้ำข้าง แป๊บแล้วก็สายพงสายพานเดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับสายพานทำมงทำมิ่ง นะครับตาน้ำมันรั่วไหมมันผุไหมเดี๋ยวผมดูแลให้ครับเดี๋ยวผมดู ให้อันไหนสมควรเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหม น้ำมันเครื่องที่มันเยิ้ม มันเยิ้มตรงจานจ่ายเนี่ยมันจะหยดอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะครับ เนี่ยไปเต็มมั่วเต็มหมดเลยนะครับข้างล่างนู่นมันไหลลงไปข้างล่างนู่นเนี่ยถ้าถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนมันก็มันก็จะรั่วของมันไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับ รั่วจนไปไปอยู่ข้างล่างนองไปอยู่ข้างล่างเราก็มองอะไรไม่เห็นแล้วว่ามันรั่วมาจากไหนรั่วที่อ่างหรือเปล่าเนี่ยมันต้องทำจากข้างบนก่อนไป ลงไปนะครับ <coughs> นี่แหละเดี๋ยว โอเคตามนั้นลูกค้าดูอยู่ก็ ก็ดูนะครับ ก็ดูเอาไว้กันเป็นแนวทาง ลูกค้าที่เอารถมาทิ้งไว้ก็ดูรถของตัวเองผมก็พยายามรีวิวไว้ให้ดูนะครับ ถ้ามีเวลาโอกาส นะครับ ก็ อีคานะครับ สี่ จี สิบห้า เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องรอบเดินเบาด้วยนะครับลูกค้าก็ถอดปลั๊กทิ้งแล้วครับปวดหัวลูกค้าบอก เดี๋ยวก็รอบสูงรอบค้างมั่งอะไรอย่างเงี้ย ผลสุดท้ายก็มาติด vacuum เพิ่มตัวนึงนะครับ vacuum vacuum แอร์นะครับแต่เกียร์นี่ไม่ได้นะครับเกียร์ยังยังไม่ได้เพราะมันไม่มี ยังไม่มี vacuum ชดเชยนะครับเกียร์ก็ยังตกอยู่นะครับ <coughs> นะครับตอนนี้ก็ยังมันมันมีปัญหาเรื่องเดินเบาไม่ได้อยู่นะครับมันก็เลยตั้งรอบไว้สูงมากๆคันนี้ต้องมีพันห้านะครับ ก็ดูกันเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ น้ำมันอันนี้ น้ำมันเบรกก็ไม่มีเนี่ยน้ำมันเบรกหน้าเอาน่าจะดำมากดูดูอยู่แค่นี้เอง โอ้โหแน่นมากเลย ต้องใช้สองมือบิด นะครับดูน้ำมันเบรกก็ไม่มี น้ำมันเบรกก็หายผมว่าต้องมีรั่วมีซึมนะครับปั๊มหลัง อย่างนั้นน้ำมันเบรกมันไม่หายง่ายๆนะครับน้ำมันเบรกพวกนี้ น้ำมันเบรกจะไม่หายง่ายๆนอกจากผ้าเบรกหมดแล้วมันก็จะยุบ ยุบเสร็จเราเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จแล้วมันก็จะดันขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะมีรอยรั่วรอยซึมผ้าเบรกไอ้ปั๊มเบรกส่วนใหญ่จะเจอปั๊มเบรกหลังนะครับเพราะมันเป็นดำ ดำชอบรั่วนะครับ ใช้ไปนานๆ โอเคครับตามนั้นนะครับ